อย่ายิ้ม มาตัวนู้นครับ
ไม่ครอบ
แม่ อย่าไป แม่ป้าตัวนู้นกี่ครับ
ไม่ครอบมาเร็วแม่ไปเดิมแม่ไปด้วย
แม่
ไม่ครอบแม่ยุ่มาเร็วมา
ให้ด้วยเลยแม่
เออมาตา
แม่
ไปเร็วมาตามหมอซ่ามา
แม่
ตามหมอซ่ามาเร็ว
ไม่
มาเร็วมาเร็ว
แม่ไปเร็วไปเร็วอย่าท้าย
ล็อกเครื่องมา ล็อกเครื่องมา
เอ้ยไม่ใช่อยู่นะ
อืมใช่
แม่
<laughs>
ให้ แม่
ตาตู้นะตู้ลูกเอาให้ให้ดี
อากู
ดูนั่นด้วย
แม่แม่
ไม่มีมา
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เรียกมาทางนี้เรียกมาทางนี้
ไอ้
เออโอเคมา
แม่กี่รถชน
ไม่ชนกับแม่ยุ่งไง